มูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยค่ะ ร่วมกับทุกภาคส่วนวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ขณะเดียวกันนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญูมอบรถพยาบาลอุปกรณ์ทางการแพทย์ รถโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในโครงการเซฟอุบล 2019 ค่ะ
ติดเป็นตัวแทนของ
ที่บริเวณด้านข้างศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานาวากรุงเทพมหานคร เป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ การดำเนินการก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ดังกล่าวโดยมีพลโทอัดสิงหสถิต ประธานมูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัย พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษามูลนิธิ ข้าราชการ เทศบาลนครอุบลราชธานี ธนารักษ์พื้นที่อุบลราชธานี กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน และประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านที่ได้นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่เมืองอุบลราชธานี ตั้งแต่สมัยที่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ประทับที่เมืองอุบลราชธานีในตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์รัชกาลที่ 5 สำเร็จราชการหัวเมืองลาวกาว โดยพระองค์ท่านได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณในตำแหน่งอยู่เป็นเวลานานถึง 17 ปี สำหรับการดำเนินการก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ณ บริเวณด้านข้างศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นที่ดินของพระองค์ท่านและพระญาติ ได้มอบให้กับประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีไว้ใช้ประโยชน์ ก่อนที่จะทรงย้ายเข้าไปดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงวัง ในพระราชวังสวนดุสิตกรุงเทพมหานครจากนั้นสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นประธานพิธีมอบรถพยาบาลอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล 18 แห่ง มอบเรือท้องแบน 4 ลำให้กับมูลนิธิศิษย์พระจี้กงอุบลราชธานี และรถรับส่งนักเรียนจำนวน 6 คัน ให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจากคุณบินบรรลือฤทธิ์ เซฟอุบล 2019 มูลนิธิร่วมกตัญญู โอกาสนี้มูลนิธิร่วมกตัญญูโดยบินบรรลือฤทธิ์มอบรถพยาบาล อุปกรณ์ทางการแพทย์ รถโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร เรือท้องแบน และองค์กรสาธารณกุศล ในโครงการเซฟอุบล 2019 รถโรงเรียน 6 คัน ในภารกิจฮึบไทยแลนด์ โดยศิลปินโจอี้บอย มอบเงินบริจาคนำมาจัดซื้อ สำหรับรถพยาบาลที่จัดมอบประกอบด้วยรถพยาบาลสนาม เมิร์ท 1 คัน รถตู้ ambulance ระดับสูงสุดที่มีในเมืองไทยขณะนี้เทียบเท่าโรงพยาบาลใหญ่ในตัวอำเภอ 18 คัน เรือกู้ภัยให้กับมูลนิธิในจังหวัดอุบลราชธานี 4 ลำพร้อมพ่วง รวมตลอดจนถึงเครื่องมือทางการแพทย์ ส่งมอบโรงเรียนที่ก่อสร้างใหม่ที่ประสบภัยน้ำท่วมในปี 2019 อาคารทางการแพทย์ชุมชน ห้องทันตกรรมในโครงการเซฟอุบล 2019 จากเงินบริจาคของคนไทยทั้งประเทศ 422 ล้านบาท ที่เหลือจากการแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมดในขั้นต้น เพื่อนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนอุบลราชธานี ในด้านสาธารณสุขและการศึกษา